เอ่อ ชอช่างเมฆออกมายิงปลาครับ นัดกับนายเอกไว้ วันนี้ฮะ ที่หมายใหม่ เป็นกอไผ่ในป่าเนี่ยฮะ เพิ่งประถากไว้ ผมได้ไปตวงแล้วเมื่อ วันก่อน แล้วก็ ยังไม่ได้ยิงอีกเลย ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ สำรอง มีปืนมีลูกดอก ที่ขาดไม่ได้คือน้ำขวดหนึ่ง เราจะเข้าหมายกันเดี๋ยวนายเอกคงตามมานะ นายเอกมา เราจะเข้าไป รออยู่ที่หมายยิงรอไปก่อน นะมีเชือกมีลูกดอกมีปืน มีกระเป๋า โอเค เข้าไปในนี้แล้วเนี่ยในป่า เป็นเป็นทางเข้าที่ เรา เอาแบบหยาบๆนะปากทาง ปากทางเราจะถางแบบหยาบ เข้าออกยากครับ และข้างในเราก็ค่อนข้างจะเดินสบายหน่อย โอเคเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ ต้น ต้นไม้เลยไอ้ต้นต้นไผ่เลยเนาะ โอเคครับ เสียง เสียงตัวน้อยลงไปแล้ว พรวดพลาดพรวดพลาดลงไปแล้วใช่ไหม หรือนกกระยาง ใหญ่ นี่ฮะมาถึงแล้วนะ กอไผ่ เพิ่งเอามาเจาะปล่องกันไว้ฮะ แค่เดินมาก็เหนื่อยแล้วยังไม่ได้ยิงเลยนะ นู้น โอเคครับ เบลอเลย ไม่ขึ้นครับไม่พอ ตื่นเต้นนะผ่านไปเฉยเลย ผ่านไปเฉยเลยครับ ไม่ขึ้นพอร์ต นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ตรงนี้ฮะ เห็นไหมเห็นไหม เงาดำใต้น้ำครับ ไม่เห็นตัว ใหญ่แน่นอน ตื่นเต้นตื่นเต้น มาตรงนี้แล้ว โดนแล้วครับ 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 หยุดอยู่กับที่เลยฮะ ไม่ต่อไม่ต่อสู้เลยฮะ น่าจะเข้าจุดตายฮะ โอ้ย ใหญ่ครับ หลายกิโลเลยตัวนี้ นี่ฮะเห็นไหมฮะ หมาสองตัวนะหมาคู่ นี่ฮะเห็นไหม เข้าจุดตายครับน่าจะเป็นหัวผมเล็งประมาณหัวหัวนี่แหละ แทบจะไม่กระดิกเลยฮะ ขยับตัวน้อยเดียวเอง เดี๋ยวเดี๋ยวผูกไว้ก่อนนะเดี๋ยวขึ้นปืนอีกกระบอกก่อน กำลังจะดูดยาครับ อืมในจากก็อยู่นี่ ครับเราก็มาเฝ้ากันต่อนะ ผูกเชือกไว้แล้วครับ แมวมั้ง นี่ฮะ เห็นไหมครับเห็นหางไหมฮะ นี่ฮะ มาคู่ครับมาคู่ มัน <laughs> เออ
ก็ของดีนะของดี
ลงไปเอาปลาแล้ว ใช้พันเอกมันลงมันไม่ไปเอาฮะ มันบอกใครยิงใครลงครับ
ทำลูกดอกต่อแล้ว
ต้องกลับไปทำลูกดอกต่อฮะปืนอีกสองกระบอก ไปดูกันนะฮะ ว่ากี่กิโลฮะ ติดเชือกหน่อยฮะเชือกอยู่ประมาณสัก ไม่ถึงขีดหรอกมั้งฮะเท่ากับลูกดอกนะฮะ ตอนนี้ก็ เกือบสี่โลแปดฮะสี่โลเจ็ดเอาสี่โลเจ็ดแล้วกัน นี่นะฮะ โอเคครับผลงานวันนี้ ปลาชะโด อย่าลืมนะครับ กดติดตามกันด้วยขอบคุณครับ ไอ้กิโลเนี่ย หนึ่งกิโลครับ เอาไว้ก่อนครับ จับปลาชะโดพุ่มกอไผ่ฮะ พุ่มเก่าแก่ฮะ พุ่มเขาเรียกพุ่มไข่เปียกครับ แต่ยิงได้ไข่เปียก สองมาวันถามคนครับมีพันเอกครับคนบนดอยหน้าตาบ่หล่อมันบ่หล่อจริงๆฮะ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่ฮะ
ปลาชะโดกินอะไรเป็นอาหารรู้ป่ะพี่ นี่ไง
กินอะไรเป็น
เห็นไหม
ด้านฮะหลักฐานคาปากเลยนะนี่ฮะ กับพานดมนะฮะ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
จะสั่งลูกดอก สั่งเชือกสั่งสายสั่งหลอดสั่งกันได้ทั้งสองคนนะเพราะว่าสองคนนี้เป็นคู่เขยกันฮะ
ปลาปลาตัวนี้ต้องแบ่งสี่คนนั่นน่ะ
ไออันนั้นลูกเขยแต่เชื้อ
ปลาพนม
อ๋อลูกเชื้อ มันเป็นคู่เขยกันครับ ตกลงสั่งได้ทั้งสองเจ้านะสั่งคนไหนก็ได้
แบ่งสี่นะเนี่ยปลา
สั่งใครก็มันเดี๋ยวก็มันก็ ยกเว้นอย่างเดียวที่มันไม่แบ่งกันก็ตังค์ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่